สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ผมพามาไส่เบ็ดครับมื้อนี้ พบกับเฮียโอ Channel คือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้มากับมากับบ่าวโยวิถีอีสานคือเก่าครับ
ครับผมสวัสดีครับผมบอยโยวิถีอีสานมากับเฮียโอ Channel คือเก่านะครับผม
นี่แหละครับ ทีมงานเฮาคือเก่าครับคือเก่าคือเดิมมื้อนี้มาหมายเอ่อข้างถนนดำครับ เอ่อหน้า ร่องสมบัติครับรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลผือใหญ่ครับร่องบัตรร่องหน้าตาดีๆหล่อๆนั่นล่ะครับ อ่าสำหรับจิมันบ่มันครับมื้อนี้เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับพี่น้องครับ
เฮียโอป่ะ
นี่แหละครับพี่น้อง บ่าวโยเพิ่นกำลัง อ่า ลงเหยื่อล่ะครับ นี่ครับ หมายของเฮามื้อนี้สิหมานบ่หมานนี่ลุ้นซอยกันเด้อครับพี่น้องเด้อ เบิ่งกันไปยาวๆครับเบิ่งจนจบพุ่นล่ะครับพี่น้อง
เหยื่อของเฮากะนี่นะครับ
ครับ
เหยื่อขี่กระเดือนคือเก่าเด้อพี่น้องนี่ครับผม
นี่ก็เดือนคือเก่าครับ เบ็ดมื้อนี้เหลือจักหลังครับ
ขี่กระเดือนงามๆเลยเด้อพี่น้อง
เฮียโยครับ
เหลืออยู่เจ็ดสิบแปดหลังครับ
เหลือเจ็ดสิบแปดหลังครับเสียมือละหลังสองหลังครับ
เนียน เนียนเสียสอง
<laughs> เริ่มสิไปเรื่อยเลยครับพี่น้อง นี่นะครับลงเทละขั้นสองขั้นครับ วางคูไปเลยครับพี่น้องมันจึงยามง่ายครับ แล้วก็ เสียยากน้ำครับ เดี๋ยวเฮามาลุ้นตอนไปยามกันอีกทีหนึ่งนะพี่น้องเนาะ อ๋อพี่น้องมาลุ้นนี่ครับ
นี่ครับพี่น้อง
อ๋อปลาคอกัง เอาขึ้นมา อ่า นี่ก็นับเป็นแต้มหนึ่งคือกันครับพี่น้อง
แต้มที่แต้มที่สี่เลยพี่น้อง แต้มที่สี่ครับผม
ไข่กูรุดอยู่ครับ
อืม
สร้างมันเอาโพส
เอา
ฮะใส่ของ อันนี้ครับพี่น้อง ไอ้
พูด เห็นว่าน่ะ
เอาลงไปอันนั้นเนาะ
น้ำลึกแค่วะ
ลงส่งคือที่บนบัวรูดดอกครับบัวรูดดอก มาโหลด เอาเอาเอาเบิ้งเอาเบิ้ง โอ้ยพี่น้องเอ้ย ปลาคอ
นี่ครับพี่น้องก็คอกั้ง โอ้แหลกแหกมันได้นี่แต่ว่าโมเมนต์ล้างแหลกแหกมันได้พี่น้อง
นี่ครับพี่น้อง ปลดออกมาแล้วนี่ตัวซ้ำ อ่า ใหญ่กว่านี่ผมมือหน่อยนึงครับ <laughs>
อ้าว
เอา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 เปิดตลาดเปิดตลาดเอาเอาเอา
แม่มันแม่มันแม่มัน เปิดตลาดครับแม่มัน
เอาพี่น้อง หลังนี้คือโกงคงน่งแท้ปะนี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยปลาดุกใหญ่ครับพี่น้อง
เอาเบิ่งเอาเบิ่ง แนมไต่น้ำว่าใหญ่แต่ว่าเอาขึ้นมา สิใหญ่บ่ใหญ่ตัวนี้คอยลุ้นกันครับ
ตายบน
ฮะ
ตายหรือบ่วะ
โอ้บ่ตายถ้าตายตามันบ่แดง
ใหญ่ครับใหญ่ครับ
เอาซ่อนเอาซ่อนเอาซ่อนเอาสวิงซ่อนเอา กันไว้ดีกว่าแก้ครับพี่น้อง กูเบิ่งส่งคือสิอันนั้น
บ่ทันตายเด้
ฮะ
บ่ทันตายอยู่
เอาค่อยปลดออกมาถอดคันเบ็ดออกมาทีละ อ๋อ
โอ้ยพี่น้องครับ
อืมนี่ครับ
สวัสดีครับพี่น้อง
เออใหญ่ๆยังสี่แค่นี้เอ้ย นี่ครับพี่น้อง แจ๋วเลย
นี่ครับพี่น้อง เฮียโอชาแนลบ่าวโยวิถีอีสานครับ ปลาดุกใหญ่ครับพี่น้อง นี่พี่น้อง
เอาปลดปลดนั่น
โอ้มันมันมัน
อย่าเสียเวลาท่าทาง นี่ครับพี่น้องแต้มนี้นี่ สมควรสมควรให้คะแนนอยู่ครับ <laughs> บ่แม่นคือปลาคอกั้งบางนึงนะ นี่ครับพี่น้อง เอาใส่ของใส่ของ
นี่ครับพี่น้องปึ๊บ เรียบร้อย
อืมนี่ครับหมาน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 เลยพี่น้องหมานแล้ว อ่าแต้มที่สองของเฮามื้อนี้ เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับพี่น้องปั๊บ เอาเด้อพี่น้องถือปลาดุกอีกแล้วปลาดุกอีกแล้ว
เอาเด้อพี่น้องอีกแล้วครับ
ค่อยค่อยเอาเรื่อยๆซ่อนซ่อนซ่อนไว้ก่อนซ่อนไว้ก่อน
ใส่
เฮ้ย
อุ้ย
อ้า วอีกแล้วพี่น้อง
อุ
บอกว่าซ่อนไว้โอ้้ยไปอีกแล้วครับหนึ่งแต้ม
ย อิหยังวะ
กูว่าแล้ว อีหยังวะ
มันบ่คือแนวส่วนอันนั้นจับอันนี้เด้
โอ้ยพลาดเลยครับพี่น้อง
อุ
โอ้ยปลาดุก้ใหญ่
ย
โตซ้ำๆกันกับตัวหนึ่งเหรอครับ
อุ้ย
พลาดเลยครับดอกนี้เอาสร้างหัวมันครับเอาไหมเอาไหมเอาไหม
สามตัวเลยเด้อพี่น้อง สามตัว
โอ้ยพี่น้องพี่น้องบักใหญ่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ็ดจังได๋มีมันยะเอามันเฮ้ยเฮ้ยอย่าให้พลาดนี่ตัวนี้
ใหญ่ดี
พลาดบ่ได้ใหญ่โอ้บ่บ่ได้เว้าเล่นครับพี่น้องใหญ่อีหลีเบิ่งทีละเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเดี๋ยวเดี๋ยวปลดเบ็ดก่อน
ปลดเบ็ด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 
เอาเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยนี่จังสี่นี่แหม่
นี่ครับผม
ใส่
อู้ใหญ่ดีเลยพี่น้อง
โอ้เบิ่งทีละพี่น้องอืมเออเออโซ่สูงๆเข้าไปเดี๋ยวกันอุ้ยแน่นอนเลยครับบ่บ่แม่นว่าเว้าเลย
นี่ครับ มันมันถือน้อยๆนึงเลยนั่นก็มันสิหลุดไหมพี่น้อง
โอ้ เอาเอาเอาปลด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 เอ้ยอย่าพี่น้องบ่แม่นน้อยเด้ครับตัวนี้ใหญ่อีหลีครับอู้แต่ว่าวังหนึ่งที่มันหลุดยังบ่ใหญ่ส่ำนี้เลย
เฮียโอ กำเหลือเลยครับนี่โมเมนต์น้อยๆเด้พี่น้อง
เอาเอามาใส่ของใส่ของ
อ๋อ
หืมปานนั้นมาติของตีของว่าเอาของมาบ่หมานจังซั่นจังซี้เพิ่นว่าโอ้ยบ่อยู่วิถีอีสานเอาเอาสองแต้มสามแต้มแล้วครับเอาหลุดไปตั้งหลายแต้มเอาเบิ่งมื้อนี้สิได้บ่เอาพี่น้อง
พี่น้อง
มาเบิ่งหนะครับ
คือเงี้ยงเลยพี่น้อง
คันเบ็ดจมจมไปกับอันธรณีเลยครับมันบ่แม่นเอียนบ่วะเฮ้ย
ใส่ละสายมันผิด
ครับลื้อๆมาเบิ่งดู
คือเนียนแต่วะ
มันหลุดอีกหรือบ่หันเอ้ย
อ้าวใส่เบ็ด
หึ
อู้รุด
หลุดโอ้พี่น้องเอ้ย
อู้เบ็ดง่างเลย
หลุดอีกแล้วครับ
เบ็ดง่างบ่เบ็ดบ่ง่างวะนี่หยัง
หลุดเสยเลย
ปลาดุกบ่
เอา
ปลาดุกมันลงไปหันบ่
หลุดสร้างหัวมัน ไปนั่นไหมสร้างมันอ๋อเบิ่งเด้อครับพี่น้อง
ปลาดุกใหญ่ครับพี่น้องเอา
โอ้ยไอ้ยา
เห็นบ่ครับนี่
เดี๋ยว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 เฮ้ยระวังระวังเด้อโอ้โห
อ้าว
เอ้าอ้าวแต้มแรกหายไปกับตาครับพี่น้อง
โอ
โอ้
ย้
ยแทนที่สิดึงอันนั้นขึ้นมาอะไรวะช่างอยู่วะพลาดเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ย
โอ้ย
เอาเอาไหมครับเอาไหมเอาไหม
หยังวะ
แต้มแรกพลาดแล้วครับพี่น้องเอาละครับพี่น้องหมายที่สองเอาอีกแล้วครับอยู่วะอยู่อยู่วะอยู่รอบนี้อยู่วะเอาเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อบ่อยู่
อ้าว
เอา
รุดอีกแล้ว
เอ้ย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 
รุดอีกแล้วทิศ
รู้ดีแล้วครับพี่น้องโอ้
โอ
อีหยัง้วะ
ยยังวะเฮ้ยมื้อนี้
พลาดเลยโอ้ย
โอ้
พลาดไปสองแต้มเลยพี่น้องนี่แต่ปลาดุกอีหยังวะ มันเป็นมืออีหยังวะมื้อนี้วะ เอาไหมเอาไหมเอาไหม
อ้ายยังพี่น้อง
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ปลายังวะ ใส่คันเบ็ดอยู่ไสอ่ะ
นี่ขั้นเบ็ด
อุ้ย
เกือบรุดขั้นเบ็ดนี่
เห็นเห็นตัวมันบ่ เอาสวิงซ่อนก่อนเด้อ ฮะ ปลาคอบ่ ซ่อนลงไปล่างซ่อนอย่าซ่อนแนวนั้นซ่อนสองมือพี่ล่ะ กำคอได้บ่
เรียบร้อย
เอาพี่น้องเอา
โอ
โอ้้ยของแท้เลยครับ
ช็อตเด็ดเลยพี่น้อง
เอ้ยอ่า นี่แม่ จังสิให้กินข้าวนำ โอ้โหนี่ครับ เอาค่อยๆค่อยๆ เอาเอากำข้อเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ได้ยากเลยครับ นี่ครับพี่น้องโอ้
นี่ครับพี่น้อง
เอ้ย
ช็อตเด็ดครับผม
ความภูมิใจเลยมื้อนี้ เอาเบิ่ง บ่าวโยเป็นจังได
อุ้ยบอยโยดีใจหลาย
<laughs>
บอยโยดีใจสุดๆเลยพี่น้องเลย
นี่ที่แหละครับพี่น้อง นี่นะครับ นึกว่าได้สิหลุดอุ้ยแต่ว่ามันกินเลิกปานนี้คือสิบ่หลุดครับ
นี่ครับผม
นี่
นี่พี่น้อง
แจ๋วเลย นี่เด้อครับพี่น้องโอ้ ของแท้เลยครับ โอ้นี่ครับพี่น้องโอ้ย
โอ้
นี่แน่มันจังของแท้ มันจังเป็นตาหาวใส่เนี่ย บางนึงได้ปลาคอกั้งครับบัดนี้ได้ปลาคอใหญ่เอาเบิ้งนี่ล่ะ ปลาคอใหญ่มาฮอดแล้วครับ โอ้นี่ครับ โอ้ยใส่ของก็บ่หลวมบาดเอาเบิ้ง
เฮ็ดไปได้ละโอ้
นะ
โอ้เต็มของเฮียโอเลยบาน
นี่นี่นะครับ ของหมานอย่าว่าของบ่หมานได้บาทเนี่ย ของหมานครับ เอาพี่น้อง เอาอีกแล้วครับ อุ้ยปลาดุกปลาดุกใหญ่เว้ยซ่อนซ่อนซ่อนทั้งล่าง ซ่อนทั้งล่างก่อนเด้อดู เฮ้ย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  จะทำ
มาอีกแล้ว
ยัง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 
ใส่
นั่นดินั่นดิ ค่อยๆค่อยๆ เฮ้ยเฮ้ย ทำเป็นเล่นไปนะ เอาซ่อนให้ขึ้นอ๋อตบหูตบหู ตบหูเลยตบหู <laughs>
เป็นหยัง
ตบหูเลยตบหูก่อน
คือปวดโป้แท้
<laughs> <laughs> นี่มันอย่าจืออย่าจือพี่น้อง
พี่น้องเอ้ยนี่ล่ะ นี่ล่ะครับผมตกใจแบบนี้แหละครับมันปลาดุกนี่มัน หลุดหลายตัวแล้วพี่น้อง
มันหลุดหลายแฮงครับ
ครับ
มันมันกินบ่บ่เลิกคือปลาคอเนาะ
นี่ครับนี่เห็นบ่มันกิน
บ่เต็มปากเต็มคำอะ
แม่นกินมันกินบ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 ินครับพี่น้องนั่น นี่
อ่าบ่เป็นหยังหมานแล้วหมานแล้วเราบ่ต้องจมใน
ฮะ
เหี่ยวเสียไป
ฮะพี่น้อง เห็นบ่
เอ้ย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 วางลงก็เห็นดอกวางลงก็เห็น
นี่
อ่าโอเค
บ่าวโยกับเฮียโอมาแล้วพี่น้องช่วงเดึก ตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มเนาะพี่น้อง ครับ
ไปโอ้เข้าตาปลดปลดปลด อ่าโอเคโอเคใส่ของเลย บอกว่าให้ตบหูก่อนก็บ่เชื่อ อืมเอ้า
โอ้
โอ้มาแล้วมื้อนี้มีอู้ยมื้อนี้มีแต่แต้มใหญ่ๆเลยครับ มีปลาคอกั้งมื้อนี้สองตัวเลยเดะนี่ตัวเปิดตลาดกับตัวบังหันนี่ล่ะ เอาเอาเอามาแล้วมาแล้วจัดจัดอย่างเดียวมื้อนี้ เอา อยู่บ่อยู่บ่
อยู่อยู่
โอ้เบิ่งคือของแห้งแท้เบิ่งเบิ่งเอ้าเอ้าหอยอยู่
อู้อู้อู้
โอ้
อู้
เอ้า
พี่น้อง
อ้าว
โอ้ย
ปลาคอกั้งครับพี่น้องปลาคอกั้ง อือหือ
ได้ป้าหนึ่งครับพี่น้อง เราอยู่ได้ป้าหนึ่งอีกแล้วตัวหนึ่ง
ปลดก่อนปลดก่อน อ่า ซ้ำนี่ก็หมานอยู่ครับโอ้ยตายตายบ่น่ะ
ได้แล้วเนาะ
อ่าซ้ำนี่ก็นับแต้มคือกันครับ น้อยก็หมานใหญ่ก็หมานครับพี่น้อง
อ่ะมื้ออื่น
ใส่เหยื่อไว้คือเก่าครับ
บ่แน่บ่นอนเด้อนี่
อุ้ยปลาหยัง
คอพี่น้องก็คอ นาน สี่ตัว
ตัวนี้บ่ดูดดอกกินเลิกตัวนี้บ่ดูดกินเลิก
โอ้ ปคอใหญ่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ครับ
ใหญ่กว่าปูมือจังหน่อย
อืม อืม
อ่ะปลดปลดปลด
ครับพี่น้อง ใส่เบิ่งบาโยโซเฟอร์รถแฮนโอบาโย วิธีอีสานพี่น้อง ใส่ล่ะ นี่ครับวิธีเสียบเหยื่อเนาะพี่น้องที่ว่า ใส่เบ็ดจะได้บ่ให้เบิ่งวิธีเสียบเหยื่อเนาะพี่น้องนี่ครับเสียบจังซี่ครับหมานครับผมนี่ เสียบหัวเข้าไปเนาะพี่น้อง เกี่ยวเท่านึงครับผม แค่นี้ครับ ย้อนเลยพี่น้องเนาะ นี่ครับ เราบ่ต้องใส่ตำแห้งนะครับพี่น้องเพราะว่ากระปูมันหลายครับ นี่ครับใส่ประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ ใส่เลือกไหลกระปูมันกินนะครับ กระปูหลาย ใส่หลังนี่เป็นไง
ใส่
อืม
ฮะ
ขาด
มันขาดไปเลยบ่
เออ
เบ็ดขาด
เออ
อู้ สายเอ็นนี่นะ
สาย
สายดีด
ลีดนี่เดียว
อู้ เอียนนี่ยังวะ
อือ
อู้เบิ่งเด้อพี่น้องขาดไปเลยครับ
นี่ครับ
ขนาดสายดีดก็ยังขาด
สาย อี พี สายดีดก็ยังบ่เหลือ
อู้ยสร้างหัวมัน ตามไปเบิ่งพี่น้อง ปลาหยังวะ
โอ้ย
อุ้ยสอนแล้วก่อนเอ้ยมันได้จังซี่นะแม่
เอาละพี่น้องเอ้ยเอาอีกแล้วครับซอสเด็ด นี่ครับพี่น้อง
นี่ครับ โอ้โห ตัวบ่ได้น้อยเลยครับนี่ยาวอยู่
อืม
ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งหล่อ อือหือ มาแล้วครับพี่น้องมาแล้ว
ไปดูเบิ่งก่อน เอาถ่ายรูป
มาแล้วครับพี่น้องมาแล้วแต้มนี่
แต้มที่ตัวใดล่ะครับพี่น้อง
แต้มที่เท่าไรบ่ได้นับเลยครับพี่น้อง แต่หูว่าหมานอยู่ครับตัวนี้หมานโอเคอยู่ครับ
อู้หนักครับ
หลายโลอยู่ครับตัวนี้ มีแต่ตัวใหญ่ๆสมัยล่ะ
เบ็ดยังนี่เพิ่น ปกปก
เอาครับมายามเบ็ดตอนเช้าครับตัวนี้ครับ
บ่าวโยดีอีสานครับผม
เอาตื่นเช้าขึ้นมามายามเบ็ดตอนนี้ สวยนะครับเมื่อคืนตกลม
พี่น้องครับ อยู่บ่อยทิศ
อุ้ยบ่บ่จักเด้อวะ เฮ้ย เอาดีๆ
โอ้เจ็บขา เจ็บขาเลยพี่น้อง
อยู่บ่ ฮะ บ่อยู่บ่ ดึงเบ็ดไปจนจมครับพี่น้องบ่บ่อยู่ครับ
ปลาดุก เรียน
ไปครับ
อืมนี่เห็นโตนบ่
มาแล้วโอ้
นี่ครับพี่น้อง ยามเช้าเด้อครับนี่โตมันครับนี่
เอาขึ้นมาเลย ถ้าบ่ตายก็บ่ยัง
อ๋อมันแนวได้วะ พ่อมา พอไป เอาพี่น้อง เบิ่งก่อนเย็นครับพี่น้องเย็นเย็นเย็น
เฮ้ย
มีทหารถือเย็น
โอ้ดึงจน เสียไปเลยครับเบ็ด
ถือเย็นครับพี่น้อง โอ้นี่ตัวมัน
ตายบ่
ตายแล้วเนาะ
โอ้ถ้าบ่ตายก็บ่อยู่ครับเอียนนี่ โอ้ใหญ่ๆอยู่ครับใหญ่อยู่
เอ้ยพี่น้องเอ้ย
อื้อหือ
นี่ครับผม
มันย้อนแสงมันย้อนแสง เอาปลดปลดปลดมาปลดมา เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้อง
หลังนี้หลังนี้นี่หัวจมไปกับน้ำ
เห็นบ่ครับ เฮ้ย
คือของคักแต่ว่า
โอ
ของแห้งนี่ครับพี่น้องเบิ่งติล่ะอู้ย
้
อยู่บ่อยู่เบิ่งกันครับพี่น้อง แงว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  บ่อยู่ครับ
บ่อยู่ครับผม
เสียเลยครับ
เรียบร้อย
หลุดคือเก่าครับรุ่นต่อไปครับพี่น้อง มือพี่น้องปลดปลดทั้งพี่ก่อนครับปลดพี่ก่อน เออเออปลดทั้งหัวก่อน เอาเลยครับรุ่นน้ำกันครับปลาดุกครับปลาดุก ติดมืดขึ้นสอดแจ้งนี่หลุดซะ หมุนยกขึ้นมาเลย อ้าวนี่ครับ
นี่ครับพี่น้อง
เอาขึ้นมาพี่ เดี๋ยว เอาเดี๋ยวไปเบิ่งกันเทิงๆครับพี่น้อง นี่ดูครับพี่น้อง
นี่ครับพี่น้องผม
แต้มที่สองนะครับแต้มแรกผมบ่ได้ถ่ายแต้มปลาดุกนี่ครับ แต่ว่าเอียนก็ได้สองตัวแล้ว
บ่าวอยู่ที่อีสานคือเอาพี่น้องยามเช้าครับผม ตื่นสวยเนี่ยครับเนื่องจากว่า ฝันเมื่อคืนพี่น้อง ฝันว่าได้ใส่เบ็ดย่ามป้าติดโอนโตนเอ็นเตนอยู่พี่น้องเอ้ย เอานี่ครับผมป้าดู ตัวเอบๆเลย
จมธรณีเลยครับพี่น้อง เห็นเด้อครับ สิถือบ่ถือสิหมานบ่หมาน ถือบ่ ฮะ หลุดครับพี่น้องหลุดหลุด เอาสร้างมันครับ เอาไหมเอาไหม
เฮ้ยพี่น้อง อยู่บ่เฮียโอ
ฮะ
อยู่บ่ครับอ่ะ
บ่รู้แล้วเนาะ
นี่มันจริงนี่วะ พี่น้อง
อ้าวแล้วครับโอ้ย
ได้ขอรอพี่น้องเอ้ย
อื้อหือ เบิ่งเด้อพี่น้อง ใหญ่ครับ บ่แม่นตัวน้อยๆครับ คือสิแม่นติดแต่คืนเนาะ
อืม
เอามันๆครับมันๆ เดี๋ยวให้ช่างโยเพิ่นปลดจักคราว
ครับพี่น้องกูเบ็ดยามเช้าครับ
ถือบ่
รุดแล้วครับ
ตอนเช้านี่หลุดหลายครับพี่น้องเพราะว่ามันเวลามัน ยาวนานเนาะ ตั้งแต่เที่ยงคืนจนฮอดหกโมงเช้าอ้าวเอาอีกแล้วสิตกลมอีกซะเนาะ
เอาอีกแล้ว
เฮ้ย จำจีดีเลยครับ ถือบ่
อ้าว
โอ้
อู้ยะพี่น้อง เบิ่งสภาพเบ็ด ปลาดุกครับปลาดุกกับปลาคอล่ะ ถ้าเอียนเนี่ยบ่เป็นแนวนี้หรอกเนาะ เอียนเกี่ยวบุญกว่านี้ครับ ครับเช้านี้ก็ มาแต่ยาเบ็ดเนาะพี่น้อง ได้มีตัวใหญ่อยู่ครับ ได้เอียนสองตัว ปลาดุกสามครับเช้านี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะครับผมบ่าวโยวิถีอีสานและเฮียโอชาแนล ไส่เบ็ดนำกันเนาะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวโยวิถีอีสานและเฮียโอชาแนลมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพี่น้อง